เมนูที่จะมาทำวันนี้ก็คือชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ส่วนผสมมีครีมชีส แป้งข้าวโพด ไข่ไก่ วิปปิ้งครีม น้ำตาล น้ำมะนาว แล้วก็กลิ่นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะนำกระดาษไขมาใส่ในแม่พิมพ์ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะผสมครีมชีสกับน้ำตาล ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใช้ที่ตีไข่นะคะ คนน้ำตาลกับครีมชีสให้เป็นเนื้อเนียนเดียวกัน เมื่อคนครีมชีสกับน้ำตาลเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ต่อไปใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ เหมือนเดิม คนให้เข้ากัน คนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อเนียน ต่อไปก็ใส่ไข่ไก่ทีละฟองนะคะ แล้วคนให้เข้ากันเหมือนเดิม แล้วค่อยใส่ใบต่อไปนะคะ ใส่ไข่ใบที่สองนะคะ คนให้เข้ากันเหมือนเดิม ต่อมาใส่น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กลิ่น ค่อยๆคนให้เข้ากันเหมือนเดิม ใส่วิปปิ้งครีมนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ค่อยๆคนให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือเทใส่แม่พิมพ์ เอาด้านบนออก อันนี้เก็บไว้ใช้ได้นะคะ ค่อยๆเทลงไป ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กระแทกกระแทกหน่อย จัดรูปทรง ต่อมานะคะเราจะมาวอร์มเตา ใช้องศาที่ สองร้อยยี่สิบ องศานะคะ วอร์มเตาสักหนึ่งนาที เมื่อวอร์มเตาเสร็จแล้วนะคะ ก็นำขนมลงหม้อทอดเลย วันนี้เราจะใช้ สองร้อยยี่สิบ องศาค่ะ เวลา สามสิบ นาที กดปุ่มสตาร์ทเลยค่ะ เมื่อเครื่องทำงานเสร็จแล้วนะคะ เรานำออกมาพักไว้ ให้ขนมเย็นตัวลงค่อยนำขนมออกจากแม่พิมพ์ เมื่อขนมเย็นตัวนะคะ นำออกจากพิมพ์ได้เลย แล้วก็ค่อยๆ แกะกระดาษไขออกนะคะ